สวัสดีพี่น้องรสคนการอีสานพาม่วน มื้อนี้สิเฮ็ดลาบเทาพี่น้องได้เทามา ลาบเทา ป่นปลาทูใส่พี่น้องเอ๋ย ลาบเทา แซ่บ บ่แตกหลายพี่น้อง พี่เครื่องมันก็ เตรียมพร้อมแล้วมะเขือ แล้วก็ ตะไคร้ ถั่วพี่น้องเอ๋ย น้ำใส่หลายๆก่อน ป่นน้ำหลายแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมใส่ นี่ น้ำพอดีบ่เนาะเติมอีกกันย่านมันหน่อยพี่น้องเอ้ย ลาบเทา จะใส่เครื่อง เผ็ดบ่เนาะ พี่น้องว่าลาบเทาจ้ะ ลาบเทาพี่น้องลาบเทาผงชูรสใส่น้อยเดียวพอ ข้าวคั่ว หอมลงเครื่องลงพี่น้องเอ้ย ลาบเทาจ้าหลานว่า เฮ็ดหยังลาบเทา เป็นตาเผ็ดบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเราต้องซิมนั่นเด้
ใช่
เฮ็ดง่ายๆลาบเทาบ้านเฮา โอ้ยไม่เผ็ดเลย ใส่พริกอีก เพิ่มข้าวคั่วอีกจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย มันหอม โอ้ย แล้วเลี้ยวไปทีนี้ สีจางๆเนี่ย ใส่น้ำปลามีห่อลงไป เอาเทโจกพี่น้องเทโจก หอมห่วยห่วยรัวรัว น้ำร้อนๆเทลงไป คือลาบเทา แซ่บนำกันเด้อพี่น้องลาบเทา เด้ เด้พี่น้อง เอาแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ รสคนกาญอีสานพาม่วน พาลาบเทาแซ่บๆ ลาบเทานี่แหละพี่น้องเอ๋ย แซ่บแล้ว